สรุปประเด็นสำคัญในการเก็บตัว Miss Universe ในวันที่ 5 ครับทุกคน แอนนาเสือขึ้นแท่นตัวเต็งโพลดัง โอลิเวียคันโปบอกกับแฟนคลับว่าเดี๋ยวปีนี้จะกินกระทิงแดงก่อนไปเป็นพิธีกร แอนนาเสือกับชุด opening ในการถ่าย VTR บอกเลยว่าสวยมาก พี่นัทนิสามณีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังทุ่มเงินเกือบครึ่งล้านเพื่อไปเชียร์แอนนาเสือครับ และแอนนาเสือตอบคำถามสื่อลาตินได้ปังมากๆเป็นภาษาอังกฤษด้วยทุกคน เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง มาเดี๋ยวต่อจะเล่าให้ฟังครับ เข้าสู่วันที่ 5 นะครับสำหรับการเก็บตัวของ Miss Universe 2022 ในปีนี้นะครับ สาวงามของเราอย่างแอนนาเสืองามเอี่ยมนะครับผมก็ตื่นเช้ามาด้วยลุคชุดสูทนะครับผมเป็นกำมะหยี่กำมะหยี่สีเทาหน่อยนะครับก็คือสวยมาก ข้างในมีความเป็นเกาะอก แนวออกเป็นแบบ see-through สีขาวๆ คือสวยสุดๆนะครับผมมากับผมตรง บอกเลยว่าลุคนี้ก็ทำให้ฮือฮากันไปทั่วโลกออนไลน์เหมือนกัน และแอนนาเสือนะครับก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างชาติหลาย ๆ สื่อเลยนะครับผมโดยใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมาก ๆ เลยนะครับผมและมีคำถามหนึ่งที่บอกเลยว่าแอนนาตอบได้ดีมากๆเลยนะครับผมเมื่อสื่อเนี่ยถามแอนนาว่ารู้สึกได้เปรียบไหมที่เจ้าของเนี่ยเป็นคนไทยเออซึ่งแอนนาก็ตอบว่า ไม่ได้รู้สึกว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบอะไร เพราะเชื่อในเรื่องของความยุติธรรมอยู่แล้ว แล้วแอนนาก็บอกว่ายิ่งจะต้องทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนาด้วย และแอนนาก็ยังตอบอย่างมั่นใจกับสื่อเลยว่า ถ้าตัวเองได้เป็น Miss Universe เนี่ยเป็นเพราะว่าพลังของความตั้งใจของเธอเอง ไม่ได้เกี่ยวกับการที่เธอได้เปรียบอะไร เออเลิศ และหลังจากนั้นนะครับผมแอนนาก็ได้ไปร่วมกิจกรรมกับ Smile Train นะครับผมมีการไป paint กระเป๋าผ้าเนาะซึ่งเธอก็ใช้กิมมิคในการเขียนคำว่าไทยอยู่ในนั้นด้วยเออคือดีมากๆนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังได้ทำการประกบกับฮานาส Miss Universe ปี 2021 บอกเลยว่าไม่จมไม่หายไม่ตายฮานาสนะ และเธอนะครับผมก็ได้ไปทำการ rehearsal นะครับหรือการซ้อมในการแข่งขันในปีนี้นะครับผมแอนนาก็ม่วนจอยมากแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากๆในการซ้อมนะครับผมดูสนุกสนานมากๆเลย และก็เปิดเผยชุด Opening นะครับผมว่าเป็นสีอะไรหลังจากที่แอนนาเสือเนี่ยได้ใบ้ไว้นะครับผมโดยวันนี้แอนนาเสือก็ได้ทำการถ่าย VTR ชุด Opening นะครับผมกับ Miss Universe Belgium แล้วก็ Miss Universe Czech Republic นะครับผมซึ่งสีชุด Opening ของแอนนานะครับก็คือสีม่วงนั่นเองเออซึ่งเธอก็ถ่าย VTR ออกมาได้ม่วนจอยแล้วก็fierce ปังมากบอกเลยว่าตัวแม่สุดๆ และด้วยผลงานทั้งหมดของการเก็บตัวของแอนนาตั้งแต่วันแรกนะครับผมก็ทำให้เธอเนี่ยขึ้นเต็งนะครับผมโพลดังอย่าง Miss Universe Prediction นะครับที่เคยเคาะฮานัสให้มงเมื่อปีที่แล้วเลย โดยปีนี้นะครับผม Miss Universe Prediction นะครับก็ได้เคาะให้แอนนาเสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand ของเรานะครับคือคนมงในปีนี้นะครับผมโดยก็จับมือกับเวเนซุเอลา โคลอมเบีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็อินเดียครับ และมาทางด้านของคุณนัทนิสามณีนะครับ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังจากช่องสบัดแป้งนะครับผม ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นคนที่คลั่งไคล้นางงามอยู่แล้วนะครับ เธอก็ ไปเชียร์สาวงามของเราเนี่ยที่ USA แบบบ่อยมากนะครับผมซึ่งปีนี้เธอก็ควักเงินเกือบครึ่งล้านเลยทุกคนในการที่จะไปเชียร์แอนนาเสือนะครับผมมีการตัดชุดโอ้สวยมากนะครับผมเป็นชุดแบบออกแนวแบบสีน้ำเงิน แล้วก็มีความเป็นเสือๆหน่อยเออให้ตอบกับความเป็นเสืองามเอี่ยมนะครับผมซึ่งเธอก็จะบินไปเชียร์แอนนาเสือแบบติดขอบเวทีเลย ซึ่งรอลุ้นเลยต้องมีคอนเทนต์อะไรปังๆแน่นอนนะครับผมแล้วก็สร้างกระแสให้กับ Miss Universe Thailand ของเราอย่างแอนนาเสือได้อย่างแน่นอน แล้วก็มีเรื่องตลกๆนะครับให้ได้คลายเครียดกันนะครับ เมื่อโอลิเวียคันโปนะครับพิธีกรของ Miss Universe 2022 ในปีนี้นะครับผมเธอเนี่ยก็ได้ลงสตอรี่นะครับส่วนตัวของเธอใน IG นะครับว่า "On my way to get Red Bull before hosting Miss Universe because user จุดๆ said I need more energy this year" นะครับผมก็เป็นการแซวเหมือนกันว่าเนี่ยก่อนที่เธอเนี่ยจะไปเป็นพิธีกร Miss Universe ในปีเนี้ยเออเดี๋ยวเธอเนี่ยจะกินแบบ Red Bull ไปก่อนเลยเออคือกระทิงแดงเนาะจะได้แบบว่ามี energy มากกว่านี้เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยบอกว่าปีที่แล้วเธอไม่ค่อยมี energy เออนี่ก็คือน่ารัก ถ้าทุกคนอยากติดตามข่าวสารนางงามหรือการ recap นางงามแบบ Exclusive นะครับผมก็สามารถที่จะกดติดตามได้ที่ช่อง TikTok Looktao Sarawut นะครับ YouTube Facebook Fanpage นะครับผมช่อง Looktao Sarawut นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เต๋าด้วยนะครับ